đã làm ra luôn rồi, happy birthday to you happy birthday happy birthday to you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 

แคบพิชไร้สมหวังไหมคนนี้แอบคิชไปวะก็าไม่รู้แหละให้ไปก่อนพี่พิชกวยไว้ทุกคนไว้ให้ได้ที่พุดสุดยอดเด็ดเลยนะฮไมาให้สุดความตลอดเยี่ยมใส่เจ้ารอกลับบ้านนึกไอ้ เฮ้ยลูกเด้งขึ้นหน่อยลูกเด้้นหน่อยใช่ไหมเขามาเขามาตอนตีกว่า